คิ้วโหงวเฮ้งต้องเรียนให้รู้ไม่ใช่ไปสักผิดผิดถูกถูกแล้วก็ต้องมาแก้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์นกแก้วเสกสวยนะคะ วันนี้มาเสกสวยในเรื่องของคิ้วสไลด์ฝั่งฝุ่นสไตล์วัยรุ่นกำลังนิยมกันนะคะ วันนี้เราจะมาคุยในเรื่องการสอนด้วยแล้วการสักด้วยนะคะ วันนี้ครูพี่เป๊กอยู่อาจารย์มา 5 ปีแล้วค่ะในมือหนึ่งของโรงเรียนเลยนะคะ ตอนนี้ครูพี่เป๊กสอนนะคะสำหรับคิ้วสไลด์หรือฝั่งฝุ่นแบบนี้เนี่ยเราสอนปกติกี่วันคะคุณแม่
ถ้าคนที่เป็นแล้วอะวันเดียวค่ะ
ใช่ไหมใครมีพื้นฐานมาแล้วก็1วันรู้เรื่องเลย
ค่ะค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าไม่มีพื้นฐานเลยอยากเรียนคิ้วฝั่งฝุ่นวัยรุ่นทำยังไงคะคุณเป๊กกี่วันคะ
ใช่ 2 วันค่ะ
2วันนะคะเรียน2วันกับครูเป๊กนะคะเรียนแบบตัว
ค่ะ
private ได้เลยนะคะส่วนการเรียนการสอนคือเราเรียนแบบจากประสบการณ์ตรงอ่ะทีนี้มาถามนักเรียนบ้างเรียนแล้วเป็นไงบ้างคะวันนี้
เรียนกับครูเป็กได้ความรู้แล้วก็มีสนุกมากค่ะครูเป็กใจดีมากค่ะ
ใจดีใช่ไหมคะ
ใช่
พานักเรียนหัวเราะทั้งวันเลย
ใช่
<laughs> นะแล้วส่วนหุ่นล่ะคะหุ่นเป็นไงบ้าง
ชอบค่ะดูเปลี่ยนลุคดูธรรมชาติค่ะ
เป็นธรรมชาติใช่ไหมคะนี่เป็นหุ่นรอบ2แล้วนะคะสวยมากๆเพราะน้องเขาจะไม่มีคิ้วเลยพอมีคิ้วปุ๊บมีคนทักว่าไงคะ
ใช่ สวยขึ้น
สวยขึ้นหน้าไบรท์ขึ้นเป็นคิ้วโงเ่เฮงปีกนกทองคำนะคะใครนะอยากใช้บริการนะสักคิ้วกับครูเป๊กนะคะราคาไม่แพงมากมายเราใช้สีมาจากอเมริกาเลยนะคะในการสักคิ้วครั้งนี้เป็นสีนาโนแท้เป็นออร์แกนิกนาโนไม่เป็นอะไรต่อผิวนะคะเป็นโรคประจำตัวหรือใดๆก็สักได้นะคะคิ้วโงเ่เฮงต้องเรียนให้รู้ไม่ใช่ไปสักแบบผิดๆถูกๆแล้วก็ต้องมาแก้พอแก้แล้วแก้ยากไหมพี่เป๊ก
แค่ยากมาก
ยากเนอะ แก้คิ้วแก้ยากมากเวลาพังมาแล้วแก้ยากมากฉะนั้นแล้วถ้าใครยังคิ้วซิงอยู่นะบอกเลยนะคะมาสักที่นี่ค่ะกับครูเป๊กสวยแน่นอน 100% หรือใครอยากนะคะมีอาชีพนะคะที่เป็นแบบว่าสามารถต่อยอดธุรกิจได้อาชีพความสวยความงามกำลังมาแรงแข่งขันสูงมากๆนะคะใครอยากให้ครูเป๊กสอนเพื่อเป็นช่างมืออาชีพเหมือนน้องเล็กนะคะทักเข้ามาได้ที่สถาบันศูนย์แค่คิ้วอาจารย์นกแก้วนะคะเรายินดีที่เสกสวยให้คุณได้แน่นอนค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปเป็นช่างมืออาชีพอาจารย์นะคะ